สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ พามา ตามล่าอาหารชั้นสูงเหมือนเดิมนะครับ อาหารชั้นสูงของเรานั่นก็คือ ไข่มดแดงนะครับ
เออนี่ทั้งหัวไอ้มืด
นี่นะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
จะมีก็มีให้เห็นครับไม่มีก็คือ
โอ้ยไอ้ต่อยมึงพามาเดมาข้างสิ
ครับ
ก็มีมาทางนี้ใครหรอกวะ
โอ้เร็วๆกล่องมาให้ค่อยหน่อยสิยูทูบ
น้าเมียนั่น เดี๋ยวไปทางหมดก่อน
ว่า
ต้นมะขามเทศหน่วยใหญ่ตัวนี้
อืม นี่เนื้ออยู่คน
โอ้พุ่นหน่วยตามมึงจะมาจังไรนี่อยู่แต่หน่วยนึงนี่บักง่ายนี่
โอ้มันหน่วยใหญ่ใหญ่
บักนันถือยังมาอีบักเกษตรกร
เดี๋ยวเอาเปิดทาง
ก็เปิดแล้วแหละนี่ข้าง
เอายูแย่งเข้าไปยูหินเข้าไปสิ
นี่นะครับ
ยูหินเข้าไป
โอ้โอ้
เอา เดี๋ยว
ขอแน่จะไหน
เอาไม้แหย่
ไม้แง่สิไม้อยู่ไหนล่ะ
แหย่ห้างอ่ะ
ไม้แง่สิก็เอาหวีไปให้แล้วน่ะ
เอา ก็เอาไม้แหย่บ่ต่อยอย่าต่อยถอย
โอ้โหเฮ้ย
ถอยต้องทำเลย โอ้ยผิดผิด
พิษไปละโอ้ยข้าน้อยเลย
นะครับ
ใครน้อยใครน้อย
เกิดการถกเถียงกันขึ้นแล้วนะครับ พิษว่าสัน
โอ้ใครน้อย บ่คือไป
อยู่ตรงก่อน
ผมมีพยาดอก โอ้เสียดายดิ
นี่คือ
เพราะวิ่งมันลง
โบพาน้องมาหยัง
พาน้องก็ไป
มดแดงหลายมดแดงหลายโบ
มันไปเสียง มาจะเปิด หมดแล้วมาให้เห็นไหม
น้อยไปมันคือได้ตุ๊กต้นใหม่เด้
เอาแล้วครับ แง่เอาแง่เอาแง่เอาแง่ครับนี่แล้วครับ
ที่จังบ่มี
ก็บลง
มีหรอกคันนี้มันต้องมี
เออ มันมีเราจะไปเคาะเอาใคร
บ่ท่านแตกห้างหรอวะห้างบ่ท่านแตกหรอวะ
แตกแล้วนะบ่มีเราเคย เฮ้ยบ่มีเราเคย
หมดเฮ้ย
หมดเลยเฮ้ย
ไปล้างไหม
นี่แม่นี่นี่แม่ได้
โอ้ยอย่ามาเว้าดิมันเป็นภาระ นี่นายขามไปทางผิดไปทางนี้ไง
งานเหมือนเสือเลย
คันนี้มันก็ต้องคิดถึงนั่นแหละ
เนาะ มันมีดอก
ลูกเบิ่งก่อนมันซื้อแห้งๆเบิ่งเออน่ะ
บ่มี บ่คือ
มีตัวไหนมีตัว
เดี๋ยวมันหนักอยู่
เออมันหนักๆมีอยู่
นักใบ
ไป
อู้
ไปถอย
ก็จะมีห้างเนาะ
เบิ่งเสือก เพราะมันคอยเห็นมันบ่ตก มึงทำทดสอบดินมันเป็นไงวะ
พี่เขาบอกมันในเรื่องนึง เป็นยัง ฮะ ไม่แล้วมันแดงหลายบ่
ได้แต่หมดแดง
เอาบ่ได้มันแดงเลย
มันฟ้าวแล้วมันจะ
แม่นั่นนี่ห้างตัว
ว่าลง แต่ว่า มันบ่สะเนาะมันลมจะสีแม่มันให้แต่เกาะกัน
ไปมันไม่ต้องใส่แม็กต่อยเอ๊ะ กระโดดเอา พี่อ้วนมันไม่ต้องลำบากใส่แม็กต่อยเลย
ลง ลงแห้ง
คือข้างวัน
อุ้ย ไม้หล่นทับกรีน
มันเหมือนหรอวะ
โอ้ยต้องปากเปื่อยแล้วนางเอ้ย
จะบ่หลาย
จะไปกินอยู่บ้าง
ไปก็ไปเฮียนไปเร็ว
บังก่อน
ไปมึงไงยังมึงมันกัดดิ
นี่บอกว่าจะการทำทุกคน
โอ้ย
โอ้ย
บ่เยอะ บ่มีพวกหรอก เดี๋ยว
บัว
บ่มันเป็นลูกหน่อยอยู่เลย ตัวแม่ตีไปไหนมันเยอะไปเนี่ย นี่สอดนะเฮ้ย นี่หลายอยู่ได้เนี่ย
ลาร้างหน่อย
หลายอยู่ได้ หลายอยู่
ก็เห็นใครตก
มาคัดหมดเลย
มันท่านห้างพันแตกต้องเนาะ
เนาะมันก็รับผิดชอบ เบาเบา ตกถึงมันเลยได้บ่เฮียซ้ำเฮียพูดเลยนะ
เก็บเอา
มันแดงกว่าจะอีก
ตกใจได้หลายอยู่
มันปลอดภัยหน่อยเรื่องนั้น
เออมันปลอดไว้อันตอนมันลมอยู่ลม หลายอยู่เลย อ้อยซอด เออ
พอแล้ววะ
หมด
เอาหั่งติดกันนั่นมันแตกก่อนนะ
ของแท้
หั่งเทิงบ่มีดอก
นะดูได้นี่
เอาลงมาก่อนวะ
ห้องนี้บ่คันหมดเด้
งูไข่ตกเต็มเลย มีไข่ตกเต็มเลย
ไม่มันก็ว่าฝนเอ้ยอย่าตกเด้อวะ บ่ถือหัง
ไข่ตกเต็มเลย
มันถึกงามัน
มันบ่ถือหัง
มันข้างงาไหม
บ่มี
นี่น่ะ
ต้องอย่างแง่เลยนะอู้
เทิงมันสิมีบ่
มันถึกเหนียวเลย
เขากำลังก่อ
เป็นเป่งเขาแห้งกว่านี้
นี่
ใส่หัวหนักข่าวเลย
เอา
เอาอย่างนี้ได้เป็น
มีบ่อยู่
เจ้าหยาเจ้าหยา
วางลงก่อน
มีอยู่
วางลงก่อนวางลงเลย
ติดใส่ทำยังไงนั่นก่อนนะ
เนี่ยตอนออกไม่ค่อยซิดให้เจ้าเด้
หลายแท้ ได้หลายอยู่ตัวนี้
นี่แหละครับ
เออกองไว้ หัวงูไหลไหลไหลงัดมานี่นี่ผมดึงมา
โอ้
ลบลบลบ
เอาคนก่อน เอาคนก่อน
ไปหมดเสียงไปหมดแล้ว
โอ้ย
ไปหมดแล้วไปเลยเนี่ยปุ๊บ
ไปจังไหน
ไปอันต้นไม้ละแม่
แม่ปล่อยเต็มมือแม่วะ เออ
ยัง
บ้านนี้ต้องขยาย
ถามอีกว่าปล่อยยังไงปล่อย
เก็บ
ปล่อย
เอาในมือออกแน่น่ะ
โอ้ยเจ้านี่ ให้ก้อยมือบ้านดู ห้องสี
ยังไม่ยอมปล่อยงาใหม่อีกไอ้เดี๋ยวที่ห่วงไอ้วันแดงอีก ผู้เฒ่าเริ่มยังยากกูเล็กน้อยเริ่มได้เนี่ย
มันจะมีบ่นี่
อู้เก็บ
เอาข้างล่างขึ้นไปวะนั่นล่ะเออ
ปอดอเลย
โอ้ยบ่ได้หรอก
ไปทางใส่ไปลุง
บ่ได้
เงี้ยไปโลดว่าเขาทางมัน ทางไงหน่อยวะ
มีอยู่ได้เกียร์ขาวแห้ง อยู่ ก็ไฟลม
เออนั่นละ
ไปไปมันบ่ฮอด ข้าขอบวิ่ง
ตัวในวิ่งออกคนพอ
มันบ่ฮอด
ตัวนี้ต้องแพงแห้ง ตัวนี้วิ่งนี่ต้องแพงแห้งไงเนี่ย
เฮ้ยบ่ไหนอีก
เอาไปเทก่อนว่ะ
เอามายังวะ
เอาเดไปให้มือก่อนให้มือมันขอบก่อน
พักหยาบก็ไม่โคตรจริง ได้ตัวเนาะ
เอากระตากันดูกระตา
เออแน่ใจแล้วนะแน่ใจนะอย่าปล่อยนะ มึงอย่าปล่อยนะ
อันนั้นมีปะ
นี่
ยังบ่ปล่อยหมดแดงอยู่
หงุดหลาย ปล่อยหยังวะ
ว่าได้อยู่ กูยันได้ตีแอะ
หาคุณเขาอยู่
ไข่ไม่แตกเลย
เอาวางลงเลยเก็บใบไม้ออกก่อนวางลงเลยเออ
เสียใครวะ
มันลงคลองมาแล้ว
หอมสีดินฝนลงแล้วได้นี่
นั่นนั่นนั่นเอา
เอายก จับแน่นๆเด้อ อย่ามันเกาะใส่กระตาสิล่ะ เอาปีนลง เฮ้ย
โอ้ย ดีวะ ไปทางไหนอีก
โอ้คนถือตากูไปสุดแล้วโอ้มาพี่
มามาโอ้เธอตามมา
มาล้างท้องอะไรหรอ
โอ้ทั้งคิดถือบนยาน้ำกลนกระต่าย
ยังว่า
ไปวิ่งหมดแดงนี่ เอ้าน้องใหม่แตกเนาะตอนนี้ โอ้พอแล้วเห็นอะไรอันนั้นตอนนี้ บนลิ้นนะ
เอาตำนี่มึงเดบ่ต้องเอาไม้แง่แม่เอาวิ่งไปให้แต่มันตรงแม่อย่าทำแง่
แง่แล้ว
เอาวิ่งไปให้มันตรงกลางมันบ่ถึกวิ่งเลยบัด เอาวิ่งให้ไปตรงกลางแล้วก็เอาไม้น้ำมึงมาแง่
มันแง่ มันแง่แล้วน่ะ
เออใครยายา เฮ้ยเฮ้ยยายายา
เออจังซั่นแหละ เอาขึ้นไปสูงๆเอาขึ้นไปแห้งๆวิ่งไหม เออมืดบัดนี้มึงไปทำแง่
ยังใส่เท้าขึ้นคอ
เออตกอีกแล้ว
ยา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 
ใครหลายเด้อ
เอาเร็วเร็วเร็วฝนย่อยแล้ว
ไอ้หมอนี่อย่าไปตีห้างให้กูตื่น
มึงทางดีสิตกเด้อ
เอา งัดทางงัดกัน
เบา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 
อ๋อ เอ้ย
อย่าไปทางโต๊ะมึงอย่าไปทางโต๊ะนะ
ใครหน่อยดิ ใครหน่อยให้ใครไง
ใครหน่อยใครหน่อย
ใครหน่อยวะ
ใครไงอยู่
ไม่อย่าไปทางโต๊ะแม่ ไม่พี่มันมาหากูเหรอได้พี่น้อง
ใครหน่อย
พี่น้องมันมาหากูเหรอได้
โอ้ยมันมาตามไม่นี่
คอวะคอไม่วะ เออ
เอาด้วยกันเด้อ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อู้ห้างเท่านั้นก็ห้างแหงไอ้นั่น
มันมาห้างมันหมดใครหมดมันไง
มันตกมันตก
มีบ่ตี
อู้เอาไหมน้ำอูตีวะ
เอามาตีใส่ห้างมาเตะไผ่นี่แหละห้างไผ่ปลาไผ่ไปตีกับของยืน
เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อน นี่เป็นไงเกิด บ่คือบ่คือ
แม่ก็บ่ตกใจเนาะ
ฝนตกแล้วครับพี่น้อง
พี่นกอ่ะ ไปแหละ
โอ้ ตีซ้ำนั่นพี่น้องเด้อ แม่กูกับมึงไปกันเลย
ขายหน่อไม้
มันบ่กล้าตีแห้งพี่เห็นบ่ไข่ใหญ่มัน
หน่อไม้บงหวานเราเกิดแล้วนะคะเนี่ย
เงาเงา
เท่ฝนตกแล้วกลับเข้าร่ม
แม่ก้อนนี้แม่ขยายออกบ่
กลับอยู่
โอ้
มันมีอยู่บนนี้
เนี่ยครับอาหารชั้นยอด ได้นิดเดียวครับต้องหยุดการหาแล้วฝนตก
หยุดทำการแสดงชั่วคราว เด็กกระตากันเฮียเลย
ฝนตกแล้วครับ
เร็วๆ จับจับโอ้จับพี่น้องสิเท เสียงแต่ความสูงเสียงสูง ไปหลับความนั่นแหละหรอโอ้
โอ้ยโอ้ย
พี่น้องโอ้นี่มาเอิญไปไปเฮียนไปเฮียนมัน
อ๋อทิ้งไว้นี่ละเอาตะกตาไป
โอ้ไปกระตาแรงกันเฮียโอ้ได้เลย
ขอตัวหลบฝนก่อนนะครับเข้าบ้านก่อน คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้มะพร้าวน้ำหอมโป่งเหรอตัวนี้ แตกนอเหรอตัวนี้ โอ้ ได้ปลูกแล้ว